หลวงปู่ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร ปฏิปทาของท่าน คาถารักษาโรคอันเกิดแก่กรรม มาฟังกันเลยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่ฝั้นอาจาโร พักอยู่ที่บ้านจืด มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ไอทั้งวันทั้งคืน แม้ขณะฟังเทศน์ก็ไอตลอดเวลา รบกวนสมาธิของผู้อื่นเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเทศน์จบ พระอาจารย์จึงถามว่า ทำไมไม่ไปรักษา โยมนั้นก็ตอบว่า กินยานับขนานไม่ถ้วน ก็ยังไม่หาย ท่านจึงบอกโยมนั้นว่า คงเป็นกรรมที่ทำมาแต่ปางก่อน ขอให้หัดภาวนา แล้วท่านบอกคาถาให้บริกรรมว่า ปฏิกะ มันตุ ภูตานิ ท่านให้ภาวนาตั้งจิตบริกรรม โดยกำหนดจิตที่ใดที่หนึ่ง ในวันแรกนั่งบริกรรมได้สักพักก็ยังไออยู่ตลอด วันที่สองปรากฏว่ามีอาการชุ่มคอขึ้น อาการไอห่างเบาบางลงไปบ้าง พอถึงวันที่สามอาการไอก็หายราวปลิดทิ้ง รู้สึกคอชุ่มชื้นขึ้น โดยโยมผู้นั้นนั่งบริกรรมอยู่จนดึกดื่น ใครๆเขาก็หลับกันหมด ก็ยังไม่ยอมหลับในที่สุด อาการไอก็หายโดยเด็ดขาด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นอกจากการไอแล้ว คนที่คลอดบุตรยาก ท่านก็ช่วยอนุเคราะห์เช่นเดียวกัน สาธุบุญเจ้าค่ะ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากมาฟังกันเลยค่ะ ในปีพ.ศ. 2475 ช่วงเข้าพรรษา ท่านพระอาจารย์ฝั้น พร้อมด้วยพระอาจารย์สิงห์และพระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโลได้เดินทางไปกรุงเทพ เพื่อเข้าเยี่ยมอาการของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ ที่วัดบรมนิวาสเป็นเวลา3 เดือน ระหว่างพำนักอยู่ในกรุงเทพ เรื่องไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดอุบัติขึ้นแก่ท่านโดยบังเอิญ ที่ว่าไม่น่าเกิดขึ้นนั้น ก็เป็นเพราะเรื่องที่เกี่ยวกับสตรีเพศ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งท่านพระอาจารย์สิงห์ได้พาท่านไปนมัสการท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระ ที่วัดสะปทุมระหว่างทาง ท่านได้เดินสวนกับผู้หญิงคนหนึ่งเข้า นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา พระอาจารย์ฝั้นก็ลืมผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ ท่านรู้สึกว่า ท่านจะเกิดความรักขึ้นในใจเสียแล้ว ขณะเดียวกันท่านก็บอกกับตัวเองว่าท่านจะต้องกำจัดความรู้สึกดังกล่าวออกไปเสียให้พ้นจากความรู้สึกนึกคิดนี้ ให้ได้ กับวัด บรมนิวาสในวันนั้น ท่านได้นั่งภาวนาพิจารณาแก้ไขตนเอง ถึง3 วันแต่ก็ไม่ได้ผล เมื่อเห็นว่าเป็นการยากที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ท่านจึงได้ไปปรึกษากับ ท่านพระอาจารย์สิงห์ พระอาจารย์สิงห์จึงแนะนำให้ไปพักในอุโบสถ พร้อมกับให้พิจารณาทำความเพียรให้หนักขึ้น พระอาจารย์ฝั้นบำเพ็ญภาวนา อยู่ในพระอุโบสถเป็นเวลา7 วัน ก็สามารถ รู้ชัดถึง บุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติ ผู้หญิงคนนี้กับท่านเคยเป็นสามีภรรยากันมา จึงเกิดความรัก มีอารมณ์มากระทบจิตใจ ตอนนั้นท่านพระอาจารย์ฝั้นก็ทำลายกรอบ ของอวิชชาด้วยอาวุธ3ประการคือ 1. สัตตญาณ วิถีปนาวุธ 2. จิตตญาณวิถีปนาวุธ และ 3. กตญาณวิถีปนาวุธ เจ้าจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีก การพบกันในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อตระหนักในเหตุในผล ท่านก็สามารถตัดขาดลืมผู้หญิงคนนั้นไปได้โดยสิ้นเชิง สาธุ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมโดยแท้ พระอาจารย์ฝั้นเกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2442 อายุ 77 ปี มรณภาพวันที่ 4 มกราคม ปีพ.ศ.
2520 นิกายธรรมยุต ณ วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร อุปสมบท ปีพ.ศ. 2462 พรรษาที่ 57 ขอกราบบารมีหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ขอขมาลาโทษหากผิดพลาดประการใด ขอให้ FC และผู้ฟังทุกท่าน สุขกายสุขใจปลอดภัยและมีความสุข สาธุ